ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับมีเมนูอะไรบ้างครับพี่หน่อย
ก็อันอื่นก็จะแนะนำแหนมเนืองเนาะ
ครับ
แหนมเนืองนี้ก็ใช้ตัวนี้อันนี้ผลิตผลจากของร้านเราโดยตรงทำเองจุ่มน้ำจุ่มน้ำอย่าจุ่มนานนะครับ
อันนี้ทำเอง จุ่มน้ำ จะแช่ไม่ได้แช่ใช่ไหมครับที่นี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่จุ่มเลยครับจุ่มแล้วมาวางไว้ที่จานหน่อย
จุ่มครับแล้วเอาไว้ที่จาน
ครับระวางจานครับผักแพรว
ครับ
นี่
ขอบคุณมากครับโอ้ยโหระพาครับ
นะครับ แล้วก็ โหระพาสะระแหน
สะระแห่น่
อ่ะชอบอะไรหยิบ
ได้ครับ ได้ครับ อ่ะหมู
มะเฟือง
เฟืองครับ
หยิบ
ครับอุ้ยคำโตมากครับ
คำโตนะพอ
อืม โคตรจะน่ากิน
เอาเลยครับ อ้ำ <laughs> เป็นยังไงบ้าง
อืม
<laughs> จริงไหม ไม่หลอกนะ <laughs> ครับ
โหมันจุยซี่อ่ะพี่ทุกอย่างอ่ะมันโป้งปังโป้งปังอยู่ในปากผมว่า
โอ้
คือแป้งอ่ะมันนิ่มมากเลยพี่มันแทบจะละลายในปากเลย
โอ้ครับผมครับ
ตัวน้ำจิ้มเนี่ยมันทำให้เป็นตัวเชื่อมทำให้ทุกอย่างมันเข้ากัน อีกอย่างหนึงก็คือหมู
หมูเราย่างถ่าน
อร่อยอร่อยมาก
ครับย่างถ่านครับ
อร่อยมากเลยพี่ตาเป็นประกายฟริ้ง
ครับ นะครับ <laughs> ครับ
เอาไม่ได้โกหกนะพี่ผมว่าเป็นแหนมเนืองที่อร่อยแบบ top 3ในชีวิตผมเลยพี่
ครับผมขอบคุณครับ
top 3 สุดยอดมากครับพี่ไปต่อไปต่อครับพี่เราขออนุญาตไปที่เมนูนี้
ครับผมครับ ครับ อันนี้เป็นปอเปี๊ยะทอด ภูมิใจนำเสนอครับเพราะว่าอยากให้น้องนนท์ลองทานดูว่ารสชาติมันจะแตกต่างกับปอเปี๊ยะทอดที่อื่นหรือเปล่า
อ่าได้ครับ
นะครับ
อุ้ย ขออนุญาตครับลุยครับพี่
ทานได้สองแบบถ้าทานแบบนี้แล้วจะติดฟันนิดนึงมันเสน่ห์ลูกค้าที่ทานเมี่ยงทอดที่ร้านเนี่ยตั้งแต่เด็ก
อืม
จนเดี๋ยวนี้เขาอายุประมาณ 50-60 ปีเขาก็ต้องมาทานที่นี่เขาบอกว่าทำทำไมเป็นลูกค้าที่เหนียวแน่นมากเขาบอกชอบตรงมันติดฟัน
อืม จิบฟันนิดหน่อยครับ
แล้วติดฟันนิดหน่อยถ้าไม่อยากให้ติดฟัน
ความหนึบข้างในมันไส้อะไรไส้มันคืออะไรพี่
ไส้ก็จะมีถั่วงอกวุ้นเส้นเห็ดหูหนูหมูสับกุ้งสับ
คือเหมือนกับว่าพอพี่เล่าแบบส่วนที่อยู่ในไส้อะครับ
ครับ
ผมก็รู้สึกไม่แปลกใจเลยที่มันต้องมีความหนึบหนึบนิดนึงมันมีความกรอบกรอบนิดนึง
ครับ ครับ
ถ้ามาที่นี่ผมว่าต้องสั่ง
ต้องสั่งครับต้องสั่งครับลูกค้าสั่งเนี่ยเมนูที่เราเสิร์ฟให้วันนี้เป็นเมนูที่
อืม
ลูกค้าที่มาแล้วไม่ควรพลาด
อืม
ครับแต่ว่ายังมีเมนูอื่นๆอีกประมาณ 40-50 อย่างของร้านเรา ก็ต้องค่อยๆทานทั้งนั้นมาวันนี้นำเสนอแค่4อย่างก่อน
ใจฟูมากเลยพี่ห้ามเลิกทำนะ พี่ต้องทำต่อไปนะครับ
ด้วย มันจะกรอบก็แบบทำเป็น มันจะเป็น
นี้เลยอ่ะพี่ อืม
เป็นไง
อันนี้คือ the best